ทหารเอารองเท้ามาให้ลอง
โอ้ยแข็งโป๊กเลยทิ้งไป
ทิ้งครับพนักงาน QC เซ็นทรัลครับพนักงาน
เนี่ยเซ็นทรัลที่เมื่อกี้ผมให้ดูไง
อ้าวคู่นี้ทิ้งไปเลย
QC ทิ้ง โอ๊ย มา
เนี่ยรองเท้าฉันน่ะดีๆด้วย แต่มันใส่ไม่ได้แล้วทิ้งไป
ทิ้ง
อันนี้ถ้ามันอยู่ในกล่องเอ็กซ์เกมนี่มันน่าดูเลยใส่ไป
อันนี้มันดีอยู่ คุณนี่เก็บกล่องพลาสติกครับ เอาแป๊บ ทิ้งไหม
น่าจะ1,000 กว่าบาทหรือ2,000 กว่าบาท
ไม่อันนั้นไม่รู้อยากรู้ว่าทิ้งไหม
โอ้ยมันไม่ขาวแล้วครับอาจารย์
คู่โปรดเลยนะเนี่ย
คู่โปรด
ใส่เลย
ตอนนี้ใส่ไม่ได้แล้ว
ใส่เลย โอ้โห
โอ้ย
ใส่ได้อยู่
คุณคือเจ้าหญิง